ผมคิดว่าการที่เราลงอิสระเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เรารวบรวมคนจากหลายสาขาอาชีพได้มากกว่า การที่ถ้าผมลงเนี่ยถ้าผมลงในนามพรรคเนี่ยคนที่มาช่วยผมแล้วเขาไม่ได้ชอบพรรคที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะลำบากตรงนั้น
บรรยากาศมันเป็นยังไงครับว่าเอ๊ะมันแปลกๆไหมรองผู้ว่าจะมาบอกว่า จะสมัครแข่งกับผู้ว่าแล้วที่ทำงานด้วยกันมามันคืออะไร
ครับ
ครับ พอยึดอำนาจมา รัฐบาลคสช.เข้ามาแต่งตั้งท่านผู้ว่าอัศวินเป็นผู้ว่ากทมและหลังจากนั้นท่านผู้ว่าอัศวินก็แต่งตั้งคุณสกลธีเข้ามาเป็นรองผู้ว่ากทมแต่ที่จริงก่อนหน้านั้นก็เป็นหนึ่งในทีมที่ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ
ครับ ครับ ครับครับ ครับผม
โดยซ้ำก็ทำกันมานะ
ครับ
ทำไมถึงลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
ก็ผมคิดว่า ตั้งแต่พี่ๆที่เขาโดนคดีไปอย่างท่านณัฐพลหรือท่านพุทธิพงษ์เนี่ยพอโดนคดีไปมันก็เหมือนหลุดออกมาจากพรรคไกลๆเพราะว่าก็ไม่สามารถเป็นกรรมการบริหารพรรคได้ใช่ไหมฮะตอนนั้นผมก็เป็นอยู่ด้วยเพราะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็เปลี่ยนโครงสร้างก็เลยมีการเปลี่ยนกรรมการบริหารพอเราไม่ได้ร่วมทำกิจกรรมกับพรรคมันก็เหมือนห่างออกมาพอห่างออกมาเลยผมก็มาคิดตอนนั้นก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่าเอ๊ะเราจะลงผู้ว่าดีไหมคือถ้าลงเนี่ยผมคิดว่าการที่เราลงอิสระเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เรารวบรวมคนจากหลายสาขาอาชีพได้มากกว่าถึงแม้ว่าบ้านเราการเมืองมันจะมีปัญหามาแบ่งกันเป็น2ขั้ว2ข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆเราหลายคนที่ถึงแม้เขาคิดต่างจากเราในเรื่องการเมืองแต่ว่าในเรื่องชีวิตประจำวันมันก็ยังคบกันยังคุยกันเพราะนั้นเนี่ยมันก็เห็นปัญหาหลายๆสิ่งเหมือนกันเพราะนั้นผมเลยคิดว่าการที่ถ้าผมลงเนี่ยแล้วผมลงในนามพรรคเนี่ยคนที่มาช่วยผมแล้วเขาไม่ได้ชอบพรรคที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะลำบากตรงนั้น
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอิสระเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กว่าและผมคิดว่าการมาทำจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะอิสระจริงๆเพราะว่าผมอยากจะเป็นคนเลือกสมมติถ้าเกิดผมได้นะฮะอยากจะเป็นคนเลือกทีมงานเลือก รองผู้ว่าเลือกที่ปรึกษาด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้มีการแทรกแซงเพราะเราเคยอยู่พรรคมาเรารู้ว่าถึงเวลาถ้าเราลงในนามพรรคเนี่ยมันก็ต้องมีคนจากพรรคที่จะส่งมาทำงานร่วมกับเราในบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกใจเราหรือว่าเราไม่ได้ต้องการให้คนที่มาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับผม
ลงอิสระเนี่ย ตอนคุยกับพลตำรวจเอกอัศวินซึ่งท่านก็ยังเป็นผู้ว่าอยู่แล้วคุณสกลธีเป็นรองผู้ว่าใช่ไหม
ครับ
ผมนึกภาพบรรยากาศไม่ออกว่ารองผู้ว่าเดินเข้าไปบอกผู้ว่าว่าท่านผู้ว่าครับเดี๋ยวผมจะลงแข่งกับท่านนะ
ครับ
ทั้งที่ผมก็เชื่อว่าคุณสกลธีก็คงประเมินออกว่าตัวท่านผู้ว่าอัศวินยังไงท่านก็ลงต่อเพียงแต่ว่าท่านอาจจะรอจังหวะเวลาในการจะประกาศอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
บรรยากาศมันเป็นยังไงครับว่าเอ๊ะมันแปลกๆไหมรองผู้ว่าจะมาบอกว่า จะสมัครแข่งกับผู้ว่าแล้วที่ทำงานด้วยกันมามันคืออะไรอ่ะ
ครับ ครับเอาจริงๆคือว่า ผมเนี่ยไม่เคยทราบอย่างแน่ชัดว่าท่านผู้ว่าท่านจะลงหรือเปล่านะครับแต่ก็พอเห็นเราๆว่าท่านก็มีการเตรียมตัว
แต่ไม่ได้คุยกันแบบจริงๆจังๆ
เพียงแต่ท่านไม่เคยพูดกับผมเลยว่าท่านจะลงทีนี้ต้องเรียนว่าการที่ผมมาทำงานเนี่ยคนอาจจะมองว่าผมอาจจะอยู่ทีมเดียวกันแต่ว่ามันความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเวลาตอนท่านเตรียมเนี่ยท่านก็คงเตรียมการมาสักพักเพราะว่าท่านผมก็พอทราบมาบ้างว่าท่านมีการเรียกทีมงานที่เป็นการเมืองเข้ามาคุยเรื่องทำพื้นที่นะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เคยเรียกผมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอเราเป็นเด็กเราก็ไม่กล้าถามถ้าท่านไม่เปิดปากมาก่อนเนี่ยผมก็คงไม่กล้าจนกระทั่งวันสุดท้ายที่ผมไปลาท่านว่าผมจะลงเลือกตั้งเนี่ยท่านก็ยังบอกเลยว่าท่านยังตัดสินใจอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านบอกเราแต่แรกหรือท่านคิดตั้งใจจะบอกท่านคงบอกไปแล้วแต่ว่าเมื่อท่านไม่บอกอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของท่านอันนี้เราผมก็เคารพตรงนั้นครับ
เพราะท่านไม่ได้พูดเราก็อาจจะไม่อยากเสียมารยาท
ครับ
ไปถามท่าน
ครับแล้วอยู่ดีเกิดท่านไม่ถามแล้วผมบอกท่านพี่ครับผมจะไปลงอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆอยู่ดีไปพูดทำไมใช่ไหมฮะผมก็รอตัดสินใจให้มันตกผลึกแน่นอนแล้วก็ ลาออกเลยครับผม
ค่อยไปบอก แล้วตอนไปบอกเนี่ยท่านว่ายังไงบ้างท่านไม่ถามกลับเลยเหรอว่าเอ๊ะเราจะมาแข่งกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ท่านก็ อวยพรนะบอกขอให้โชคดีแล้วคืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ท่านก็บอกว่า พี่ยังไม่ตัดสินใจเลยเดี๋ยวลองดูอีกทีนะตอนนั้นก็เป็นอย่างนั้นครับผม